จ๊ะเอ๋วันอาทิตย์จ้า วันนี้ก็มาเข้าสวนจ้ะ เข้าสวนแต่เช้านะคะ ไปเก็บดอกฟักทองนะคะ นี่ได้มาตั้งเยอะเลยจ้ะ ก็ว่าจะเอาไปให้เพื่อนละจ้า กินไม่หมดหรอกจ้า ได้มาตั้งหลายนะจ้า นี่ทั้งดอกมันทั้งยอดอ่อนเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูจ้า ไปดูสวนฟักทองเด้อจ้ะ เพื่อนๆ อยากเห็นไหมล่ะ เดี๋ยวหากอยากเห็นแล้วจะพาไปดูเด้อ วันนี้ดอกฟักทองรู้สึกว่าหวานหลาย ส่วนมากมันจะเป็นดอกตัวผู้เนาะ วันนี้จะต้องมาหาเก็บเอาไปกินไปใช้บ้างละเนาะ นี่ โอ้ย ลูกมันใหญ่แล้วละ ลายกระตอก ลูกเขียวๆ เนี่ยก็พันธุ์ศรีเมืองเด้อจ้ะ นี่ ดอกมัน ดอกตัวผู้เยอะจ้ะ วันนี้เอามาเก็บไปต้มได้เนาะ บางบ่อนก็ติดเนาะ บางบ่อนก็ร่วงเนาะ เป็นแบบว่าฝนมันตกบ่อยนะจ๊ะ นะจ๊ะ อ้าว แตงไทยก็มีนะ ปนกันอยู่นี่เนาะ อ่ะ ดูว่าดอกมันเนาะ อู้ เสียดาย เดี๋ยวมันก็จะบานร่วงทิ้ง เอาไปเก็บไปกิน กินแบบว่าต้มจิ้มเนี่ยหวานจ้อยเลยละดีจ้ะเพื่อนๆ เอ้ย ดอกฟักทองนะจ๊ะ ดอกฟักทอง ใบมันเยอะเราก็มาสางใบมันได้เนาะ จะได้มองเห็นลูกมันนี่ มันสุกอยู่ข้างล่างนี่จ้า เต็มเลย นี่ดอกมันด้วย อันไหนยอดไหนที่แบบ นี่ เขาเรียกว่ายอดแตกแขนงออกใหม่ มันยังไม่มีลูกนะ เราก็ตัดแบ่งออกไปใช้บ้างนะ โอ้ แม่ผึ้งก็อัศจรรย์เต็มเลยจ้ะ เดินเข้าป่าฟักทองฉันนี่ต้องมีมารยาทจ้ะเนาะ ต้องเดินย้อมๆ ก้มๆ นะจ๊ะ <laughs> ถ้าไม่งั้นมันจะ นี่เด้ มันก็จะเหยียบลูกฟักทองฉันนี่เด้ เดินก็ต้องระวังด้า นี่หน่วยมันละกุบเนาะ มันมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งเด้อจ้ะ เขาบอกว่าถ้ามันมีลูกแล้วเนาะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นยอดมันนะ เขาให้ตัดยอดมัน เพราะว่า ตัดยอดมันออกแล้ว มันจะได้ไปเลี้ยงลูกของมันเนาะ ให้โตนะจ๊ะ ลูกมันจะได้โตเนาะ แต่ก็อาจจะดูไม่ทั่วถึงหรอกเนาะ เพราะว่าแม่มันกว้าง นี่เนาะ บางทีมันก็ทับกันเทินกันไปแล้วเนาะ จักอันไหนเครืออันไหนยอดตรงไหนอันไหน <laughs> ดูนี่ เลื่อยมายังไงมาปะกันอ้อมป้อมอยู่ตรงนี้เนาะ อาดไปตรงไหนก็ปะแต่หน่วย โอ้ย จะอ่อนอ่ะ ดูว่า ลวกแต่ ไปเก็บมาก็ได้หลายแล้วเรา โอ้ย พอปานนี้ก็เนาะ เดี๋ยววันหลังค่อยมาเอาใหม่ปานนี้ เก็บวันนี้จะกินหมดอะไรล่ะ มากเกิน ถ้าเพื่อนๆ เต็มแล้วก็มา ไปแล้วเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม